สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการศาลสารสาระเพื่อประชาชน เป็นรายการที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสงคราม จัดทำขึ้นมาก็เพื่อจะเผยแพร่ความรู้กฎหมายเด็กและเยาวชน กฎหมายครอบครัวเป็นหลักนะครับ แต่ว่าถ้าหากมีกฎหมายอื่นๆที่น่าสนใจ ก็จะนำมาพูดคุยกันด้วยนะครับ สำหรับในครั้งนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ระยะเวลาการฟ้องคดีอาญาที่เด็กและเยาวชนกระทำความผิดนะครับ ระยะเวลาการฟ้องคดีอาญาที่เด็กและเยาวชนกระทำความผิดนะครับ หลักโดยทั่วไป พนักงานอัยการเนี่ยครับจะต้องฟ้องคดีมาภายใน สามสิบ วันนะครับ นับแต่วันที่เด็กหรือเยาวชนถูกจับกุมหรือ นับแต่วันที่เด็กหรือเยาวชนมาปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนนะครับ ถ้าพนักงานอัยการไม่สามารถฟ้องคดีต่อศาลเยาวชนและครอบครัวได้ทันภายในกำหนดระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ก็ต้องมีการผัดฟ้องนะครับ โดยการยื่นคำร้องขออนุญาตผัดฟ้องต่อศาลนะครับ การผัดฟ้องนี้นะครับ ถ้าสำนวนอยู่ที่พนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนก็จะเป็นผู้ขอผัดฟ้องนะครับ แต่ถ้าพนักงานสอบสวนส่งสำนวน ให้พนักงานอัยการแล้ว พนักงานอัยการก็จะต้องขอผัดฟ้องนะครับ ตอนนี้เรามาดูว่าการขอผัดฟ้องเนี่ยครับทำได้ทุกคดีหรือไม่นะครับ คดีที่จะขอผัดฟ้องต่อศาลได้นะครับ จะต้องเป็นคดี ที่มีอัตราโทษจำคุกอย่างสูงเกิน หก เดือนขึ้นไปนะครับ จึงจะขออนุญาตผัดฟ้องต่อศาลได้ ดังนั้นถ้าเป็นความผิดที่มีอัตราโทษเล็กน้อยจำคุกอย่างสูงไม่เกิน หก เดือนนะครับ เช่นความผิดลหุโทษนะครับ จะต้องฟ้องภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่เด็กหรือเยาวชนถูกจับกุม หรือนับแต่วันที่เด็กหรือเยาวชนมาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้าพนักงานสอบสวนนะครับ คดีประเภทนี้จะขอผัดฟ้องไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีอัตราโทษต่ำกว่า หก เดือนนะครับ ตอนนี้เรามาดูคดีที่ขอผัดฟ้องได้นะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองกรณีนะครับ อันแรกก็คือ คดีความผิดที่มีอัตราโทษอย่างสูงจำคุกเกิน หก เดือนนะครับ แต่ว่าไม่เกิน ห้า ปี จะมีโทษปรับหรือไม่ก็ตามนะครับ หากเกิดความจำเป็นนะครับ ไม่สามารถฟ้องได้ทันภายใน สามสิบ วัน ขอผัดฟ้องต่อศาลได้ครั้งละไม่เกิน สิบห้า วัน แต่ต้องไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ กรณีสองก็คือคดีที่มีความผิดที่มีอัตราโทษอย่างสูงเกิน ห้า ปีนะครับ จะมีโทษปรับหรือไม่ก็ตามนะครับ เมื่อศาลสั่งอนุญาตผัดฟ้องครบ สอง ครั้งแล้ว ก็คือครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองนะครับ หากไม่สามารถยื่นฟ้องได้ทัน ก็สามารถยื่นคำร้องขอผัดฟ้องต่อได้อีก สอง ครั้ง ก็คือครั้งที่สามและครั้งที่สี่นะครับ แต่ต้องอ้างเหตุจำเป็น และนำพยานมาเบิกความ จนเป็นที่พอใจแก่ศาลนะครับ ศาลจะอนุญาตให้ผัดฟ้องได้อีกครั้งละไม่เกิน สิบห้า วัน แต่ทั้งนี้ต้องไม่เกิน สอง ครั้งนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการขอผัดฟ้องต่อศาลนั้นนะครับ กฎหมายจำกัดจำนวนครั้งไว้ไม่เกิน สอง ครั้ง หรือ สี่ ครั้ง ส่วนวันนั้นกำหนดไว้ครั้งละไม่เกิน สิบห้า วัน ซึ่งหากศาลให้น้อยกว่า สิบห้า วัน ก็ไม่สามารถขอผัดฟ้องได้อีก หากจำนวนครั้งครบ สอง ครั้งและครบ สอง ครั้งหรือ สี่ ครั้งแล้วนะครับ ซึ่งจะต่างจากคดีอาญาทั่วไปนะครับ ที่พนักงานสอบสวนขอฝากขังได้ ไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ แม้จะได้แต่ละครั้งน้อยกว่า สิบสอง วัน พนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการก็ขอฝากขังได้เรื่อยๆนะครับ จนฝ่าจะครบ สี่สิบแปด วัน หรือ สี่สิบ หรือ แปดสิบสี่ วันแล้วแต่กรณีนะครับ อันนี้เรามาดูการขออนุญาตฟ้องคดี คดีที่พ้นระยะเวลา สามสิบ วันแรก คดีที่ขอผัดฟ้องไม่ได้นะครับ หรือพ้นเวลาที่ขอผัดฟ้องไว้ คดีที่ขอผัดฟ้องได้นะครับ พนักงานอัยการจะฟ้องคดีนั้นไม่ได้นะครับ ถือว่าไม่มีอำนาจฟ้อง แต่ว่าก็มีข้อยกเว้นว่าให้ฟ้องได้แม้จะพ้นระยะเวลาดังกล่าวแล้วนะครับ แต่ต้องได้รับอนุญาตจาก หนึ่ง อัยการสูงสุด หรือ สอง พนักงานอัยการผู้มีตำแหน่งไม่ต่ำกว่าอธิบดีอัยการ หรืออธิบดีอัยการภาค ซึ่งอัยการสูงสุดมอบหมายนะครับ ผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลเยาวชนนะครับ เรามาดูว่าใครบ้างเป็นผู้มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลเยาวชนนะครับ คนแรกก็คือพนักงานอัยการนะครับ คนที่สองก็คือผู้เสียหายครับ เรามาดูพนักงานอัยการกันก่อนนะครับ พนักงานอัยการเนี่ยนะครับ จะทำหน้าที่ดำเนินคดีที่มีข้อหาว่าเด็ก หรือเยาวชนกระทำผิด และจะฟ้องคดีต่อศาลได้นะครับ ต้องได้รับการแต่งตั้งจากอัยการสูงสุดก่อน นอกจากนี้นะครับ อัยการสูงสุดยังมอบหมายให้พนักงานอัยการ สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวนะครับ ทำหน้าที่อื่นๆด้วยก็ได้ เช่น ให้มีหน้าที่ดำเนินคดีอาญาผู้ใหญ่ ที่กระทำความผิดตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก และพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัวนะครับ หรือที่หรือถ้าตามพรบศาลเยาวชนก็จะคือคดีคุ้มครองสวัสดิภาพนะครับ ส่วนพนักงานอัยการอื่นๆนะครับ หากไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพนักงานอัยการสำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัว ก็จะไม่มีอำนาจที่ดำเนินคดีที่มีข้อหาว่าเด็กหรือเยาวชนกระทำความผิดนะครับ แต่ว่าอัยการสูงสุดอาจมอบหมายให้พนักงานอัยการอื่นๆนะครับทำหน้าที่ในศาลเยาวชนและครอบครัวได้นะครับ โดยเฉพาะคดีครอบครัว ที่ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ระบุให้เป็นหน้าที่ของพนักงานอัยการนะครับ เช่น คดีร้องขอให้ศาลสั่งเป็นคนไร้ความสามารถ ร้องขอให้ศาลตั้งผู้ปกครองเป็นต้นนะครับ ต่อไปเรามาดูบุคคลที่สองก็คือผู้เสียหายนะครับ ที่มีอำนาจฟ้องคดีอาญาต่อศาลเยาวชนนะครับ กฎหมายห้ามผู้เสียหายฟ้องคดีอาญาซึ่งมีข้อหาว่าเด็กหรือเยาวชนกระทำความผิดต่อศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ ซึ่งห้ามฟ้องเฉพาะคดีอาญานะครับ ไม่รวมถึงการร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับเด็กและเยาวชนนะครับ ซึ่งผู้เสียหายสามารถทำได้ตามปกติ ก็คือการไปแจ้งความนะครับทำได้ตามปกตินะครับ ส่วนการฟ้องคดีแพ่งเกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับ ไม่ใช่การฟ้องคดีอาญาก็ก็จึงไม่ต้องห้ามนะครับ รวมถึงการที่ผู้เสียหายยื่นคำร้องนะครับ ขอให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ ตามประมวลกฎหมายวิถีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็การที่ผู้เสียหายนะครับ ยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการ ก็สามารถทำได้ไม่ต้องห้ามเช่นกันนะครับ แต่มีข้อยกเว้นอยู่ว่าผู้เสียหายจะฟ้องคดีอาญาต่อเด็กหรือเยาวชนได้นะครับ ต้องได้รับอนุญาตจากผู้อำนวยการสถานพินิจที่เด็กหรือเยาวชนนั้นอยู่ในเขตอำนาจ และผู้เสียหายแต่งทนายความฟ้องคดีแทนก็ได้นะครับ ส่วนจำเลยจะแต่งทนายความให้ช่วยแก้ต่างแทนไม่ได้นะครับ ต้องแต่งที่ปรึกษากฎหมายเท่านั้น ถ้าไม่มีศาลก็ต้องแต่งที่ปรึกษากฎหมายให้จำเลยนะครับ สรุปก็คือหลักผู้เสียหายเนี่ยจะฟ้องคดีอาญากับเด็กและเยาวชนไม่ได้ แต่มีข้อยกเว้นว่าจะฟ้องได้ต้องได้รับอนุญาตจากผู้อำนวยการสถานพินิจนะครับ อันนี้การที่กฎหมายบัญญัติห้ามมิให้ผู้เสียหายฟ้องคดีอาญาซึ่งมีข้อหาว่าเด็กหรือเยาวชนกระทำความผิดต่อศาลเยาวชนได้เองนะครับ แต่ต้องรับอนุญาตจากผู้อำนวยการสถานพินิจก่อนนั้นนะครับ ก็เพื่อเป็นการตรวจสอบให้ความคุ้มครองและป้องกันการกลั่นแกล้งเด็กหรือเยาวชนในการถูกฟ้องคดีนะครับ เพราะว่าเด็กเขายังเป็นผู้เยาว์เขายังความรับผิดชอบชั่วดี ความนึกคิดเขายังไม่เหมือนผู้ใหญ่นะครับ ก็เลยต้องป้องกันไว้นะครับ แต่ว่าถ้าผู้อำนวยการสถานพินิจไม่อนุญาตให้ฟ้องคดีนะครับ ผู้เสียหายจะร้องต่อศาลขอให้ศาลสั่งอนุญาตก็ได้นะครับ คำสั่งศาลที่สั่งอนุญาตให้ฟ้องหรือไม่อนุญาตให้ฟ้องให้เป็นที่สุดนะครับ คือว่าห้ามไม่ให้โต้แย้งอุทธรณ์คำสั่งของศาลนะครับ ก็หมายความว่าถ้าผู้อำนวยการสถานพินิจไม่อนุญาต ก็ผู้เสียหายสามารถร้องขอต่อศาล ได้ว่าให้อนุญาตหรือไม่อนุญาต และถ้าศาลมีคำสั่งมาแล้วว่าอนุญาตหรือไม่อนุญาตก็ถือว่าเป็นที่สุดนะครับ จะอุทธรณ์คำสั่งไม่ได้นะครับ หวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาที่นำเสนอนะครับ ในตอนต่อไปเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคอยติดตามกันนะครับ สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ